ตามรอยพ่อปอน้องมะลิเล่นละครเรื่องแรกประเดิมบทนางเอก เผลอแป๊บๆก็โต แปด ขวบแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องมะลิลูกสาวของคุณแม่แวนด้ากับคุณพ่อปอ ทฤษฏี อดีตพระเอกดังผู้ล่วงลับ จะเห็นได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาน้องมะลินั้นฉายแววสุดๆทางด้านวงการบันเทิง และล่าสุดน้องก็ได้เพิ่งให้สัมภาษณ์ว่าอยากเล่นละคร อยากตามรอยคุณพ่อปอ หนูอยากลองเป็นเหมือนคุณพ่อบ้างค่ะ และเคยดูผลงานของคุณพ่อแล้ว คุณพ่อทำทุกอย่างได้ หนูก็อยากทำได้ด้วย พร้อมกับชมว่าคุณพ่อเก่งด้วย และล่าสุดฝันก็เป็นจริงแล้วล่ะค่ะ เพราะน้องมะลินั้นกำลังจะมีผลงานการแสดงเรื่องแรกในชีวิต ในเรื่องฟ้าเพียงดิน ซึ่งตอนนี้ก็มีการ fitting แล้วเรียบร้อย ในขณะที่ณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยาหนึ่งในนักแสดงฟ้าเพียงดิน และเป็นแฟนคลับน้องมะลิ เมื่อมาพบเจอกันทั้งคู่ก็มีการแชร์ภาพร่วมกัน พร้อมระบุว่าเป็น เอฟ ซี น้องมะลิมาตั้งนาน วันนี้ไป fitting ละครเรื่องใหม่ของช่องวันเรื่องฟ้าเพียงดิน ได้น้องมะลิมาเล่นเป็นนางเอกตอนเด็กๆ เลยขอแชะภาพกับน้องซะหน่อย ก่อน fitting ดีและทีมงาน เอ ที เอส เรียบร้อยปลอดภัยดีครับ ขออนุญาตคุณแม่โบมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคงได้เจอกันที่กองครับ
ค่ะพี่จ๋าอย่าลืมดูหนังเรื่องละครแรกของหนูด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกแน่ค่ะ
น้องมะลิน่ารักมาก พี่ๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องมะลิด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ